ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับผมเอาวันนี้มาติดตามรับชมรับฟัง แนวทางงวดประจำวันที่สิบหกน้ำกันพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับผมเนาะย่าชุดแดงกับน้องบูมครับ ให้ เข้าทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อน้องบูมให้เก้าหนึ่งครับย่าชุดแดงให้เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์เจ็ด อ่า คือกันมาเรื่องซึ่งเสียดพี่น้อง เนาะเอาวันนี้ มาล่ำต่อ ขอโชคแล้วครับพี่น้องเนาะมา ติดตามรับชมรับฟังน้ำกัน สำหรับแนวทางตัวเลขงวดวันที่สิบหกนี้จะเป็นตัวใด เนาะน้องกุมาร น้องบูมมาเขียนให้แล้วพี่น้อง แล้วก็ย่าไปฟังน้ำกัน เมื่อคลิปให้จบพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ไปรับชมบรรยากาศด้วยกันครับ
เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเข้าสามตัวโต๊ดครับผมเนาะเอาวันนี้ ทำพิธีครับผมร่ำถวายแล้วก็ขอโชคขอพี่น้องรอติดตามรับชมรับฟังกันครับผม
เอาครับผมเนาะมาติดตามรับชมรับฟังกัน
กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทามิ นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชม
ก็ก็
ิ
น้ำแดงขวดใหญ่ไหมเพิ่นแหม่
นะ
น้ำแดงขวดใหญ่เพิ่น
เอาเนื้อมาแลกเปลี่ยนกันตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้
บ่อันหนูซื้อมาให้นะ หนูซื้อมาให้เพิ่นแล้ว
น้ำแดงขวดใหญ่มา
แลกกันเด้อ
พี่น้อง
อยาก
ไปได้อย่าลืมข้าวหมูกรอบเด้อ
ขอ พระบารมีธรรม ให้นำส่งดอกน้ำใจ สีสุโธ ลูกขอ ฮ้อนสำไฟ ดอกเขาเนื้อ บาดทุกเหลือ พอน้ำกู บาดทุกหลายพอปาดปอ
อ่าพี่น้องกุมารเขียนให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่า กุมารเขียนให้แล้วครับผมเนาะ
ก็เลย
แต่ว่ารอติดตามว่าจะได้เป็นตัวไหน
เขียนแล้ว ไปเลย ปังๆนะ ได้เป็นลัง นำเข้าไปได้เขียนแล้วนำเข้าไป
งวดว่าหันอยากได้น้ำแดงบ่งวดสิมานี่ ข้าวหมูกรอบตัว เฮ็ดตามสัญญาเด้อ ถ้าตามสัญญาได้ข้าวหมูกรอบจานใหญ่ๆเลย หวยได้ก็อย่าลืมข้าวหมูกรอบกุมารเด้อ
กินเบิดบ่
กุมารอยากกินข้าวหมูกรอบเด้
ต้องห่วงเลย
กุมารเขียนให้แล้วพี่น้องเนาะ
ไปเลย มันเพียงที่แสนสุขเลื่อนล้นบัดยามไหวนกนอนบูชาอ่อนผู้สีสุโธโอละนอขอพรให้มั่งมีทวีทอง
ตัวไหนครับ
หมอลำแคนดังเป็นบ่เคยเหือดหาย
หืม
มาขอพรไทยทุกข้าบ่เคยเศร้า
ตายเอาเลยจ้ะ
ปู่ศรีสุโธ ประทานโชคให้
ไม่เคย ฮะ
บารมีกอง ทั่วท้องโล
บอกแม่จะ บอกแล้ว
ก
ฮะ
ใน
โอ้ย
ขอ
เต็มเต็มบ่
ปู่ศรีสุโธผู้เพียรตั้งแก่น
หาอย่าง เดี๋ยวหาอย่าง
เป็นหลักธรรมพุทธศาสนาดังตำนานนางนาแต่งจากถาดไฟ ส่งมาไทยเอาใจถวายปู่ส่งมาไทยเอาใจถวายปู่เพียงคำที่ระลึกผู้คุณบ้านแผ่นเมืองเสียงลือเรื่องกองทั่วโลกาจังว่าปู่นางนาศรีสุโธแต่งขึ้นไว้
ได้ยินนะที่ซื้อให้แม่กับบ่เลย
โอ้ดวง
เออว่าเต็มเต็ม
มาลัยหอมตั้งเคียงคอ สุคนยอน้อง
เด้อ
หากันไว้เถิด
ที่เพิ่นเขียนให้แล้วพี่น้องเด้อ ได้แนวทางที่เพิ่นเขียนให้ครับผมเนาะ
บารมีปู่ศรีสุโธ
เห็นไหมพี่น้อง เพิ่นเขียนจังซี่ครับ
ช่วย ช่วยข้า
เห็นไหม
ให้เลิศล้ำนำชัย
เห็นไหม
หากไหววันท่าน้อมส่งขอประสงค์อย่างใดจังขอไทยหมู่เฮานาคินเจ้าเสด็จเข้าสาปวงประชาเป่าทุกข์มาไกล เป่าทุกแขน อย่ามาไกล อย่ามาไกล
เดี๋ยว เดี๋ยวนั่นน่ะ
เนาะ น้องบูมกุมารเพิ่นเขียนให้จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เห็นไหม เนาะ แต่ว่า เราบอกว่ายาเพิ่นจะนำตัวไหน
แม่งผู้ใดกิน
เอารอติดตามรับชมรับฟังด้วยกันครับผมเนาะ
แมงกูกินเหรอ
อ่าสำหรับอ่าน้องบูมเนาะเพิ่นเขียนให้พี่น้อง เพิ่นเขียนให้ตัวนี้ครับ
ห่างหรือยังอ่ะ
ศูนย์ หนึ่งหนึ่งบนเพิ่นว่าศูนย์บนพี่น้อง เนาะ เอาครับผมเนาะ กุมารให้มาตัวนี้ครับ
แล้ว วันนั้นเลย เหมือนเขา
ครับผมเนาะ ตัวนี้ครับที่น้องเพิ่นเขียนให้ อ่าฝากตอน เอฟ ซี สุขุมโคตรครับผม